เราสร้างบ้านนะตั้งงบไว้แค่นี้จบนะครับแต่พวยมันสร้างไปทุบไปนะครับทำไปเรื่อยนะครับเงินหมดก็แบมือขอนะครับความสามารถพิเศษของเขานะครับห้ามลอกเลียนแบบครับว้าอาอาอาฮิวนะครับมันอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้ นะเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องแบบนี้นะครับที่เรามองกันมาจนถึงทุกวันอยู่นี้นะครับนะ มันเป็นเพราะว่านะครับสันดานเดิมมันไงนะครับเมื่อก่อนมันคบกับใคร นะครับเออคบกับดากดำเมื่อก่อนคบกับใครนะครับคบไอ้เจ้าป่วยนะครับแล้วตอนปัจจุบันนี้มันคบกับใครนะครับ คบไอ้หมูเน่า นะครับแต่ละคนที่เขาคบเป็นยังไง นะครับนี่แหละนะครับมันรู้กันหมดอ่ะมันเอามาคุยให้กันฟังหมดนะครับเพราะมันมองเห็นว่า เอฟ ซี มันเป็นคนโง่ไง นะครับลุงมงคลไม่ได้ว่านะไอ้พวกเขานี่แหละมองเห็นว่า เอฟ ซี มันเป็นคนโง่ นะครับอะไรก็จะโอนอะไรก็จะโอนอ่ะมีอะไรก็ไปแนะนำนะก็เห็นไหมล่ะมันได้ง่ายอ่ะง่ายยิ่งกว่าวัดอีกนะ นะครับวัดยังไม่ได้เท่านี้นะครับจะบอกให้ เออง่ายยิ่งกว่าวัดเนี่ยนะครับวัดบางวัดเห็นไหมล่ะ เออ นะครับวัดบางวัดอ่ะเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเห็นไหมล่ะเอ่อช่องอะไรนะนะครับบ่าวหอมสุริยันน่ะเออแกชอบไปถ่ายวัดถ่ายวาเห็นไหมถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะครับถ่ายให้ เอฟ ซี ดู เอฟ ซี ไม่เห็นมีใครช่วยวัดเลยเห็นไหมล่ะ นั่นแหละนะครับอันนี้มันเห็นมันง่ายไงนะครับละเอียดอยู่อุปละนะครับนะ อุปละละเอียดนะอุปละสวัสดีนะครับนะรถสตอรี่นะครับสองนะครับนี่แหละครับมันได้ง่ายนะครับมันได้ง่ายนะครับนะครับกลุ่มของพวกของจำเลยเนี่ยเลยมองเห็นว่านะครับ นี่มันควายชัดๆอ่ะเห็นไหมมันได้จังหวะมันก็เอามันได้จังหวะมันก็เอานะครับลุงมงคลไม่ได้คิดนะลุงมงคลไปเดาความคิดของไอ้พวกไอ้จำเลยมันนะเออ นะครับอืมช่างวานะครับชันแนลนะครับสวัสดีนะครับช่างวานะครับเนาะเห็นไหมขนาดแค่เรื่องข้าวเห็นไหม แค่เรื่องข้าวนี่นะแค่เรื่องบริจาคเนี่ยตอนที่น้องเสียตอนที่น้องหายอ่ะนะครับมันเอามาคุยกันสองปีอ่ะ แล้วกันแล้วอย่างอันนี้ล่ะอย่าบอกก็นะว่าไม่ใช่บริจาคนะครับเป็นเงินสนับสนุนในการสร้างส้วมเนี่ยครับ เออนะครับมันเป็นไปไม่ได้ นะ นะครับมันเป็นไปไม่ได้มันก็คือบริจาคกันช่วยกันน่ะหลายๆคนช่วยกันเขาเรียกว่าบริจาคนั่นแหละนะครับสนับสนุนหาอะไร นะครับเห็นไหมล่ะเรื่องนะปิดที่ แปดพัน นะครับสงสัยจำเลยโทรมานะครับปิดที่ แปดพัน นะครับอ่าครั้งที่สองเนี่ยนะส้วมนั้น สามหมื่นแปดพัน ได้ไปแล้วก็ปิดที่ แปดพัน นะครับอันนี้คือโม่นะครับเออไม่เอาละโม่นะครับนะผสมกันเองนะครับตายเห็นไหมล่ะมันใช้คนฟรีอ่ะมันมีค่าทาสบริวารน่ะนะครับมันจะใช้โม่ทำไมล่ะ นะครับเออนะครับถ้าเป็นเงินมันรับมากันเองนะมันจะให้คนเขาสงสารน่ะนะครับโอ้ยนะครับจำเลยขานะครับเห็นไหมล่ะโอ้ยนะเหนื่อยเนาะนะครับโอ้ยนี่แหละเห็นไหมน่ะผสมปูนกันควะเคะควะเคะเอาอะ นะมันจะได้นานขึ้นไงนะครับถ้าใช้โม่มันแป๊บเดียวเสร็จแป๊บเดียวเสร็จอ่ะ เออพวกนี้มันเล่นเหมือนเด็กกับสร้างบ้านขายของนะก็เล่นขายของขายขนมนะก็เด็กๆไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่มีฝาบ้านที่มันไม่มีฝาบ้านตรงนี้ก็มีส่วนหนึ่งเหมือนกัน นะครับเห็นไหมล่ะเออนะครับถึงอย่างไรมันก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับตายอย่างเดียวแน่นอนนะครับคุณกำธรนะครับกฎหมายก็คือกฎหมายกฎหมายไม่ปล่อยโจร นะครับกฎหมายไม่ปล่อยโจรนะครับเรื่องแบบนี้นะครับเห็นไหมมันจะไปปล่อยได้ยังไงหลักฐานพร้อมทุกอย่างหนึ่งร้อยหกสิบสองชิ้นนะนะครับนะเออ นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองชิ้นนะครับแต่ละชิ้นนะเห็นไหมล่ะตำรวจเขาก็ต้องไปหาหลักฐานเอง นะครับยามมันมันก็จะบอกว่านะครับไปเก็บหลักฐานที่ไหนมาไม่รู้ผมว่าไม่รู้ไม่เห็นนะครับเห็นไหมเออก็มึงไปทิ้งไว้ที่ไหนล่ะ นะครับตรงนี้แหละนะไปทิ้งไว้ที่ไหนก็เหมือนโจรทุกรายน่ะเขาปฏิบัติกับคนร้ายทุกรายเหมือนนี้หมดนะครับผู้ต้องหาทุกรายเหมือนอย่างนี้หมดนะครับเขาจะไปบอกคนทำไมว่าหลักฐานมึงอยู่ตรงนี้นะนะครับหลักฐานมึงกูไปเจอตรงนี้นะนะครับเออกูจะต้องขออนุญาตมึงก่อนไหมนะครับจะบ้าเหรอนะครับนะมีแต่ควายควายเท่านั้นนะคิดแบบนี้นะครับเห็นไหมเจ้าหน้าที่บ้านเจ้าหน้าที่เมืองนะครับเขาตามจับคนร้ายนะครับแต่ประชาชนคนไทยเนี่ยไปปกป้องคนร้ายเนี่ยนะครับแล้วบ้านเมืองมันจะอยู่กันยังไงนะครับถึงอย่างไรมันก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับนะเออนะครับแล้วบ้านเมืองจะอยู่กันยังไงล่ะครับ เออ นะครับ นึกดูสินะครับนะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับลุงมงคล ชาแนล นะครับเออ นะครับอยากให้ประหารนะครับ